สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพประจำวันอังคารที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะคะ เช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ยังคงอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมนาอารีนะคะ ครึ่งชั่วโมงสำหรับรายการนี้ที่อัดแน่นไปด้วยสาระของสุขภาพนะรวมไปถึงเรื่องของการนำเอาสิ่งของใกล้ตัวนะคะ มาทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะต้องขอทักทายคุณผู้ชมด้วย แล้วก็ฝากกันเอาไว้นิดนึง รายการนี้รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าชมเพลิน กดไลค์กดแชร์นะคะ รวมไปถึงคอมเมนต์มา ใครมีคำถามอะไรส่งเข้ามาได้ที่สำคัญ อย่าลืมค่ะกด Subscribe กันด้วยที่ช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะคะ search เข้าไปได้เลย ช่องนี้สถานีวัฒนธรรมนะคะ อยู่ร่วมกันกับคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็จะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและวัฒนธรรมตลอดทั้งวันเลยค่ะ ซึ่งรายการของเราในวันนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาปิ๊งไอเดียกันเนี่ยมาดูนะคะว่ามีอะไรที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะในการที่จะสามารถนำสิ่งของใกล้ตัวไปต่อยอดแล้วสร้างอาชีพสร้างรายได้เพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งอย่างเลยที่เป็นเครื่องดื่ม ที่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตด้วย เพราะว่าคนวัยทำงานอย่างเราๆเนี่ยทานทุกวัน แต่จะทำอย่างไรนะคะที่จะทำให้เครื่องดื่มเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพด้วย นั่นก็คือกาแฟนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการสาธิตกันนะคะ จากพี่จ๋าคุณพัชรินทร์พงษ์ชวีเจ้าของร้านคิดดีคาเฟ่นะคะ ซึ่งพี่จ๋าอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าใครที่ได้มีโอกาสนะคะมาที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยตรงหอประชุมเล็กของเราเนี่ยจะได้เดินเฉียดพี่จ๋าร้านพี่จ๋าไปตลอดเลย
ค่ะ ทุกวันใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่บอกว่าแหมเจอกันบ่อยๆนี่ไม่ได้แล้วต้องจับเข้ามาในรายการ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ยินดีเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูการสาธิตนะคะการทำกาแฟเป็น Coffe Fruit
ใช่ค่ะ
ซึ่งน่าสนใจมากนะคะ เขามีการเอากาแฟเนี่ยมาผสมกับผลไม้นะคะ น้ำผลไม้ซึ่งมีหลากหลายชนิดมากเลย ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงการสาธิต เดี๋ยวถามพี่จ๋าก่อนเลยนะคะว่า
ค่ะ
ทำไมถึงมาทำร้านกาแฟคะ
ก็ปกติเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่หลายๆคนในวัยทำงานเป็นเรื่องจำเป็นเลยก็ว่าได้นะคะใช่ไหม
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะใช่
ก็เลยคิดว่าเออเรายังไงก็ในเมื่อเราชอบดื่มแล้วก็
อืม
มาทำขายซะเลยดีกว่า
อ๋อ แสดงว่าเป็นคนที่
ประมาณนี้
จากคนชอบชิม
ใช่ชอบชิมชอบดื่ม
กลายมาเป็น
และชอบทำด้วยตอนนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คน ขายเลยใช่โอ้โหสุดยอดเลยอย่างนี้เนี่ยเรามีการฝึกฝนหรือว่าขั้นตอนกว่าที่เราจะมาลงเต็มตัวอย่างเงี้ยนานไหมคะ
ก็มีประสบการณ์จาก ลองผิดลองถูกมาประมาณ10 กว่าปี
เยอะไหมคะ 10 กว่าปี
ใช่ค่ะ
โอ้โหลองผิดลองถูกมานานเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะกว่าจะได้กาแฟรสชาติที่เป็นที่พึงพอใจของลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ10 กว่าปี
แล้วหลังพอเราตั้งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นร้านขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ใช้เวลากี่ปีคะที่เราเปิดร้านมา
หมายถึงร้านคิดดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้านคิดดีก็เปิดมาประมาณ1 ปีกว่าแล้วค่ะ
1 ปีกว่าแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
ค่ะ ดีมาก
ดีมากเลยเนาะเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมเชื่อไหมที่เราพยายามที่จะบอกคุณผู้ชมว่าเฮ้ยมันโอเคมากเลยเพราะว่าเราทานแล้วเป็นหนึ่งในลูกค้าที่ทานเกือบทุกวันคือ
ใช่ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
ดื่มแล้วแบบสดชื่นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยทำไมถึงเป็นร้านคิดดีคาเฟ่อันนี้ถามเพราะว่า พอพูดถึงว่าอุ้ยชื่อร้านหลายๆคนพอพูดถึงร้านกาแฟเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครที่แบบ คิดชื่อออกมาหรือว่าตั้งชื่อว่าคิดดีอ่ะ
ชื่อมันจะออกไทยๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช
คือจริงๆแล้วเนี่ยร้านอะเริ่มตั้งมาในช่วงของโควิดเมื่อปีที่แล้ว
่ ค่ะ
แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องเครียดๆแย่ๆหลายๆเรื่องก็เลยคิดว่าน่าจะตั้งชื่อร้านที่มันทำให้รู้สึกว่าทุกคนคิดแล้วเออมันดีคิดดีคิดอะไรที่มันดีๆขึ้นมา
อืม อา ค่ะ อา
ก็เป็นกาแฟดีๆเครื่องดื่มดีๆ
ค่ะ
อะไรทำนองนี้แหละค่ะ
ที่จะส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับผู้ทานหรือว่าลูกค้านั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทานแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็เป็นกาแฟที่มีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพด้วย
ค่ะ ใช่โอ้โฮอันนี้น่าสนใจที่สุดเลยเพราะว่าหลายคนพอทานกาแฟแล้วคือทานแล้วมันตื่นทานแล้วกระฉับกระเฉงสดชื่นแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งประเภทของกาแฟที่ต้องบอกว่าโอ้โฮ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นแล้วรู้สึกแบบ
เป็นที่นิยม
โอ้เป็นที่นิยมเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ในตอนนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Coffee Fruit
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงคะคือตอนแรกเนี่ยปกติคือพี่จ๋ายังไม่ได้เริ่มทำอันนี้หรือว่า
ยังค่ะยัง
แล้วเราไปเห็นตรงนี้ได้จากยังไงสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สูตรใช่ไหมคะก็เริ่มจาก เรามีความคิดว่าถ้าเกิดว่าใช้ผลไม้เนี่ยที่มีรสชาติออกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็มาผสมกับเอสเปรสโซ่สักช็อตหนึ่งมันจะทำให้แบบเราดื่มแล้วรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นเพิ่มกว่าเดิมหรือเปล่า
ค่ะ อืม อา
อีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้มันมีประโยชน์มากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มจากน้ำส้มก่อน
อืม อ๋ออันดับแรก
ใช่ค่ะ
พอเราคิดได้อย่างนั้นเราเลยเริ่มมาจากน้ำส้มก่อนเลยอ
ใช่ค่ะ เริ่มจากน้ำส้มืก่อน
ม เพราะว่าเรารู้สึกว่ากาแฟกับน้ำส้มมันน่าจะเข้ากันที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างตื่นเช้ามาทำงานเนี่ยรู้สึกว่าบางทีเราก็อยากดื่มน้ำส้มด้วยบางทีก็อยากดื่มกาแฟด้วย
ค่ะ อา ค่ะ
ก็เลยเอามาผสมผสาน
ก็จะตีกันอยู่เอ๊ะฉันจะกินกาแฟหรือ่ว่าจะดื่มน้ำผลไม้ดี
ใช ใช่ใช่ค่ะก็เลยคิดว่ามาผสมผสานกันแล้วก็มันจะลงตัว
อ๋อ ค่ะ
ในสูตรนี้ค่ะ
อืมโอ้โฮอยากถามแล้วแหละโอ้เจาะเลยได้ไหมคะคือ
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้เหมือนจะมาล้วงวิชาเลยเนาะล้วงเคล็ดลับเนาะ
โอ้ยยินดีเลยค่ะค่ะ
น้ำส้มเนี่ยคือเราต้องพี่จ๋าใช้ยังไงคะ
ก็น้ำส้มคือส่วนใหญ่แล้วก็ซื้อมาจากตลาดนี่แหละค่ะน้ำส้มจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราจะเน้นให้มันรสชาติที่มันออกหวานนิดนึงนะคะแล้วก็เอาไปล้างให้มันสะอาด
อืม ค่ะ
แล้วก็เอามาคั้นปกติเลยค่ะใช้เครื่องคั้นธรรมดาจะคั้นมือคั้นเครื่องอะไรก็ได้แค่นั้นเอง
อ๋อ ค่ะ อืม อันนี้คือน้ำส้มคั้นสดคือเราไม่ได้ซื้อแบบน้ำส้มสำเร็จรูปมา
ค่ะ ไม่เลยค่ะ
แต่ว่าเราจะไปซื้อส้มจากตลาดเอามาคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นฟิกสายพันธุ์มันใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นค่ะเอาแล้วที่ชอบเลย
อ๋อ
เพราะว่ายังไงวิตามินก็เหมือนกัน
อืม
วิตามินซีค่ะเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะแต่ว่าเอาให้ได้รสชาติที่คุณชอบ
ใช่ค่ะที่เราชอบ
โอเคเราต้องใช้ประมาณเท่าไหร่อะคะน้ำส้ม
ตอนหนึ่งแก้วใช่ไหมคะตอนหนึ่งแก้วใช้ประมาณ4ลูกค่ะ4ลูก4ลูกใหญ่นะคะ
ใช่ อ๋อสี่ลูกใหญ่
ใช่ค่ะ
อืมโอเคก็ไปซื้อในตลาดได้เลยเอาแล้วแต่ชอบนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ผสมความหวานจากน้ำตาลหรืออะไรเลยแต่นอกจากว่าลูกค้าหรือว่าน้องๆพี่ๆชอบทานหวานๆนิดนึงก็จะเติมน้ำเชื่อมนิดนึงก็ได้เติมน้ำผึ้งนิดนึงก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบ
อา ค่ะ โอเคคือสามารถปรับสูตรให้ได้ตามที่เรา
ใจชอบ
ถ้าสมมุติคุณผู้ชมเอาไปทานที่บ้านก็แล้วแต่ปรุงได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วแต่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วหลังจากนั้นนอกจากน้ำส้มแล้วก็มีอื่นๆด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนที่จะไปอื่นเนี่ยเดี๋ยวอยากให้พี่จ๋า
มีค่ะ
ทดลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือใช้น้ำถ้าสมมติกิ๊กจะเอากาแฟน้ำส้มแก้วหนึ่ง
ได้
มันต้องมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะ
เริ่มจาก เราคั้นน้ำส้มมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะในแก้วนี้ค่ะ
อันนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะตอนแรกเนี่ยเราคั้นมาแล้วเรียบร้อยอย่างที่พี่จ๋าบอกคือว่าเราใช้4ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 3-4 ลูก
3-4 ลูกแต่ว่าอันนี้คือถ้าสมมุติว่าพี่จ๋าจะทำ1แก้วเนี่ยมันต้องตวงไหมคะให้เท่ากันหรือว่ามันมีอัตราส่วนยังไงไหมคะ
ค่ะ มี6 ออนค่ะ
โอเค 6 ออนเดี๋ยวดูพี่จ๋าสาธิตให้ดูเลยนะคะตอนนี้
6 ออนค่ะ จากนั้นมานะคะเราก็จะมาสกัดกาแฟเอสเปรสโซ่
ค่ะ โอ้ อืม
โทษนะคะแป๊บนึง
ค่ะ อันนี้ก็คือ
คือเราสกัดเอสเปรสโซ่1ช็อต
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องทำกาแฟนะคะเราใช้เครื่องทำกาแฟแบบ
ค่ะ
ที่เราทำที่ร้านได้เลย
ใช้ ค่ะหรือเราอยู่บ้านถ้าไม่มีเครื่องแบบนี้ก็ใช้เป็น pot ก็ได้ค่ะแล้วแต่
ค่ะ
สะดวก
อา เอสเปรสโซนะคะหืมหอมมากเลยคุณผู้ชม
ค่ะ จากนั้นมาก็
ค่ะ
พอเราได้เอสเปรสโซ่แล้วนะคะ
ค่ะ
1ช็อตนี่
อันนี้1ช็อตของเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ่ายน้ำแข็งค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวพิธีกรจะเป็นแผนกช่วยตักน้ำแข็งนะคะ
ได้ค่ะ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
เต็มแก้วเลยค่ะ
เต็มแก้วเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะ รับหน้าที่นะคะเป็นผู้ช่วยนะคะเผื่อว่าในอนาคตเราอยากจะไปเปิดร้านกาแฟกับเขาบ้างนะคะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
<laughs> โอเค ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะแล้วก็
ค่ะแล้วก็เอสเปรสโซ่1ช็อตค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอ้โห นี่เราก็จะได้สีสันที่สวยงามแบบนี้
ค่ะ แล้วก็เราก็อาจจะเพิ่มความน่ารับประทานด้วยการใส่ใบเปปเปอร์มินต์แล้วก็มะนาวนิดนึงแต่งหน้านิดนึงให้มันดูสีสันสดใส
ค่ะ อันนี้ก็
นี่ค่ะ
เสร็จแล
เสร็จแล้วค่ะกาแฟส้ม
้วโอ้โห สวยมากน่าทานมาก
ลองชิมทานได้เลยนะคะ
โอ้อยากทานมากอยากชิมมากเลยคุณผู้ชมค่ะอันนี้ให้ดูนะคะว่าหลังจากที่เราทำวิธีการขั้นตอนการทำคือง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายมากเลยขอเพียงแค่คุณใช้วัตถุดิบหรือว่า องค์ประกอบต่างๆที่ลงตัว
ใช่ค่ะ
เนาะเดี๋ยวกันนะคะขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะชิมได้เลยค่ะ
ไม่ได้แล้วต้องนิดนึงนะคะอันนี้คือเราก็ใส่ใบเปปเปอร์มินต์แล้วก็
มะนาวแต่งหน้าเพิ่มความหอม
มะนาวแต่งหน้าได้ อ๋อโอเคค่ะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ <laughs> แต่
อร่อยมาก
วิธีการทานนะคะคือตัวปกติเนี่ยถ้าเกิดได้อย่างนี้คนส่วนใหญ่ก็จะคน
ค่ะ ค่ะ คนให้มันเข้ากัน
ใช่แต่ว่าพี่แนะนำเองนะพี่ชอบทานอย่างนี้คือทานแต่ละ layer ทีละนิดทีละนิด ไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากทานกาแฟเราก็สลับขึ้นมาข้างบนนิดนึงแล้วก็
อ๋อ ค่ะ อืม
จะได้แบบรสชาติที่แตกต่างกัน
ใช่หนูก็ทานแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้และแนะนำเลยค่ะแล้วแต่คุณผู้ชมใช่แล้วแต่คนชอบบางคนเนี่ยเขาจะคนเนี่ยเดี๋ยวคนให้ดูนะคะว่าถ้าคนไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่า
แล้วแต่คนชอบ ใช่ค่ะ ใช่
เขาผสมกันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็จะได้ทานรสชาติที่กลมกล่อมไปทั้ง่แก้วแต่ว่าอย่างพิธีกรหรือว่าพี่จ๋าอย่างเงี้ยจะชอบทานแบบเป็น layer
ใช พี่ชอบเป็น layer layer
ถ้าช่วงไหนอยากทานน้ำส้มเยอะหน่อยก็ลงมาข้างล่างหน่อยแต่ถ้าอยากทานกาแฟเยอะก็เอาหลอดขึ้นไปข้างบนนิดนึงก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ถ้ากาแฟน้อยไปก็สามารถเพิ่มกาแฟได้อีกช็อตก็ได้ค่ะจะเพิ่มระดับกาแฟความเข้มข้นของกาแฟ
โอเคแต่บางคนบอกว่าชอบทานแบบทั้งวันหลายแก้วก็ควรจะลดจำนวนช็อตลงเนาะจะได้ไม่ได้
ใช่ค่ะค่ะสูตรนี้พอดีแล้ว ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้คือกาแฟน้ำส้ม
ใช่ค่ะ
ถัดไป
ค่ะ
น้ำส้มเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าดีต่อสุขภาพเพราะว่าเขามีวิตามินซีนะคะแต่ว่าถัดไปเนี่ยก็ยังมีผลไม้อื่นๆที่พี่จ๋าคิดค้นต่อมาด้วย
ใช่วิตามินซี ใช่ค่ะ
คืออะไรคะ
เป็นกาแฟเสาวรสดีกว่านะคะ
อ๋อค่ะ
กาแฟเสาวรสตัวนี้
พอเหมือนเรามีน้ำส้มเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะคิดเป็นผลไม้ในรูปแบบอื่นๆตามมาด้วยมันก็จะมีเยอะแยะเลย
ใช่ ใช่ เสาวรสตัวนี้คือก็เป็นเสาวรสที่เราซื้อมาจากตลาดนี่แหละค่ะแล้วเรามาแงะเปลือกเอาแต่ผลของเมล็ดของมันข้างใน
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างนี้แล้วก็เติมเกลือนิดนึง
อืม อ๋อใช่ต้องเติมเกลือเนาะมันแบบเปรี้ยวมาก
ใช่ค่ะเติมเกลือแล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วยค่ะเพราะว่าเสาวรสเนี่ยมันจะความหวานไม่มีมันจะแบบมีนิดเดียวแล้วก็มันจะเปรี้ยวโดดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องเติมน้ำผึ้งไป เล็กน้อย
แสดงว่าร้านของคิดดีคาเฟ่ของพี่จ๋าเนี่ยคือจะพยายามไม่เน้นการใส่น้ำตาลนะคุณผู้ชม
ค่ะ ไม่เน้นเลยค่ะ
เพราะว่าตัวพี่จ๋าเองก็เป็นสายรักสุขภาพรู้เลยเพราะว่าดูหุ่นดูทรงแล้วเนี่ยคือรู้เลยเป็นคนรักสุขภาพและชอบออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เราจะไม่เน้นการใส่น้ำตาลเนาะ
ไม่เน้นค่ะ
ใช้น้ำผึ้งแทนเพราะน้ำผึ้งก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราก็กะไว้ว่าใช้ประมาณช้อนหนึ่งไหมคะหรือว่า
หมายถึงว่า
น้ำผึ้ง
ใช้ประมาณ2ช้อนค่ะ
2ช้อนนะคะ
2ช้อนชา
โอเคแล้วก็ใส่ผสมกันได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำเป็นกาแฟแบบนี้
เหมือนกันเลยวิธีเดียวกันก็คือใส่น้ำแข็งค่ะ
ค่ะโอเคค่ะหนูก็ว่าเอ๊ะพี่จ๋ารออะไรอ๋อรอพิธีกรทำหน้าที่ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่นะคะ ปึ๊บ
ก็สกัดเอสเปรสโซ่1ช็อตเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ
ได้แล้ว ค่ะ 1ช็อตนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าแต่ละท่านที่มีความชอบนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของกาแฟหรือว่า Coffee Fruit เนี่ยคุณสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านไม่ว่าจะเป็น ทานกันในครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างก็ได้นะคะลองฝึกลองทำดูนะคะซึ่งหลังจากนี้ถ้าหากว่าเอ้ยรู้สึกว่าได้สูตรที่ถูกใจหรือว่ารสมือเราเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นก็สามารถเพิ่มช่องทางนะคะในการสร้างอาชีพหรือว่าสร้างรายได้เพิ่มได้อีกด้วยนะคะอันนี้มาแล้วกาแฟ1ช็อตเอสเปรสโซ่นะคะใส่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะใส่ไปเลยนะคะใส่เลยนะคะ
ด้านหลังกล้องค่ะคุณผู้ชม
ก็
ทีมงานเราบอกว่าพิธีกรตาวาวมากเลยนะคะ เหมือนเคยนะคะอันนี้แล้วแต่คนว่าอยากจะแต่งหน้าแบบไหนเนาะ
เหมือนเคยนะคะ ใช่ค่ะ
แต่กิ๊กอะสารภาพเลยกิ๊กไม่เคยลองแบบอื่นเลยนอกจากกาแฟส้ม
อ๋ออันนี้ก็วิธีการทานเหมือนกันค่ะเหมือนเดิมก็คือ
อ๋อ
ไล่แต่ละ layer ขึ้นไปข้างบนจะอร่อยกว่าเดิม
ค่ะ เหมือนเคยนะคะโอ้
ลองดูค่ะคุณกิ๊ก นิดนึง <laughs> ต้องลอง
นี่ไงคุณผู้ชมค่ะนี่พอพี่จ๋าบอกว่าให้กิ๊กลองดูนะคะด้านหลังเขาจะเริ่มมีเสียงร้องโหยหวนเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยคือทีมงานบอกอยากได้บ้างอยากได้บ้างพิธีกรอย่าเพิ่งทานหมดอย่าเพิ่งดื่มหลายแก้วนะคะอันนี้ให้ดูก่อนนะคะว่า
<laughs>
นี่เลยเป็นความแบบว่าสวยงามที่ลงตัวสีสันเขาจะสดใสมากเลยเดี๋ยวลองน้ำเสาวรสดูนะคะว่าพอมา
ใช่ค่ะ
mix กับกาแฟเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อร่อยค่ะ
รสชาติจะแตกต่างจากส้มไหมคะ
แตกต่างค่ะเพราะว่า ส้มเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าเนื้อส้มเนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวหวาน
ค่ะ
แต่อันนี้คือเขาจะเปรี้ยวแล้วเขาจะมีความมีเมล็ดอยู่ข้างในมันกรุบกรุบ
ใช่จะมี texture ทำ ช่วยในการเป็นไฟเบอร์ค่ะช่วยในการขับถ่ายด้วย
นะคะเพราะว่าเสาวรสนี่เขามีวิตามิน A ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันคุณผู้ชมอันนี้แนะนำเลยนะแล้วก็ถ้าใครชอบหวานหน่อยไม่อยากให้เปรี้ยวมากก็ใส่น้ำผึ้งไปแทนน้ำตาลจะดีต่อร่างกายเนาะ
ใช่ใส่ไปนิดนึงใช่ค่ะ
โอ้ เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าการเอากาแฟมาใส่กับผลไม้ได้หลากหลายเนี่ยมัน
จริงๆแล้วมันใส่ได้อีกหลายๆตัวเลยนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ที่เป็นที่นิยมก็มีที่แนะนำไปคือมีส้มมีเสาวรสและอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะแนะนำก็คือในช่วง โควิดก็คือกระชายขาวค่ะ
โอ้อันนี้เราทำได้ด้วย
ทำได้ด้วยค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะ
อ๋อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้รายการนี้แหละค่ะศิลป์สร้างทางอาชีพเราเคยได้เชิญ วิทยากรที่เขาบอกว่ากระชายขาวเพราะว่าต้องใช้ในการสู้กับโควิด
อืม ค่ะ
เป็นที่นิยมมากเลยอันนี้คือกลายเป็นว่าร้านของพี่จ๋าพอมาถึงปุ๊บสามารถนำเอากระชายมา mix กับกาแฟได้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากด้วยอันนี้ยังไม่เคยลองทานเลย
ต้องลอง <laughs> แต่ว่าวิธีการทำจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ากระชายกว่าที่เราจะมาสกัดได้ขนาดนี้คือเรา
เดี๋ยวให้ ค่ะ ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ต้องไปล้างประมาณ10รอบค่ะต้องซื้อกระชายมาแล้วก็ไปล้างไปล้างล้างให้มันสะอาดแล้วก็ขูดขูดตรงเปลือกมันออก
ฮะ ค่ะ อา
แล้วก็เอาไปปั่น ให้ละเอียดแล้วก็เอามาคั้นแล้วก็กรองประมาณ4-5รอบก่อนมันจะได้ขนาดนี้
ค่ะ โอ้โฮกรองประมาณ4-5รอบ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่ได้ใส่ส่วนผสมอะไรเข้าไปเลยแต่เป็นกระชายล้วนๆเนาะ
ยังค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ากระชายล้วนๆมันทานยากดื่มยากนิดนึงเพราะว่ามันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราทานอาหารเป็นของคาว
อืม มันดูเป็นสมุนไพรมากเลย
เพราะฉะนั้นเราก็เติมด้วย น้ำผึ้งหน่อยนึง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มะนาวนิดนึง
ก็จะได้รสชาติ
ค่ะ
อืม
ก็จะได้รสชาติที่ดีก็ยิ่งขึ้นทานง่าย
กระชาย โอ้โฮแต่อันเนี้ยกรรมวิธีเนี่ยคือมีความละเอียดอ่อนเนาะแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วย
ใช่ค่ะ ใช้เวลานาน
อ๋อโอเคแต่ว่า
แต่ว่ามีประโยชน์ในช่วงนี้เพราะว่าช่วงโควิดนะมันก็ต้องทานอะไรที่เพื่อสุขภาพ
ค่ะ ใช่ๆ ใช่ค่ะกระชายนี่คือช่วยได้เลยเพราะบอกว่าต้องเป็นกระชายขาวด้วยเนาะ
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะลองเลยไหมคะ
ลองเลยก็ได้ค่ะแต่อันเนี้ยคือมันก็ พี่จะใช้ จำนวนหรือว่าปริมาณเท่าไร1ช็อตต่อ1ช็อตไหมคะหรือว่า
เหมือนกันเลยค่ะ หนึ่งช็อตเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเคยลองใช้กาแฟสองช็อตมีลูกค้าบอกว่ามันขมไป
อ๋อมันเข้มไป
แล้วก็มีความรู้สึกเคยใช่ค่ะคือเป็นคนที่ทานเองแล้วรู้สึกว่าใช้ช็อตเดียวมันจะทานได้ง่ายกว่าแล้วก็อร่อยกว่า
ค่ะ อืม
นอกจากลูกค้าจะคอแบบอื้อหือแบบคอเข้มทานกาแฟเข้มมากอะไรเงี้ยก็จะใช้ประมาณสองช็อต
ค่ะ อ้อ ค่ะ อันนี้1ช็อตเนาะ
ค่ะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
ค่ะ
สกัดเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อต
ค่ะ อืม ส่วนใหญ่เวลาการสกัดเอสเปรสโซ1ช็อตเนี่ยก็คือจะใช้เท่ากันหมดเลยนะคะถ้าตามสูตรนี้เนาะ
เท่ากันหมดค่ะ
นี้เราเริ่มเป็นงานแล้วเราก็เริ่มแบบ มาใส่น้ำแข็งก่อนเลย
วางเลยค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคใส่เลยไหมคะ
ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยนะคะ
แต่ว่าความหอมของกระชายนี่เขาจะมีกลิ่นที่พิเศษของเขาออกมาเนาะ
เอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็เวลาทานเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหเป็นคน
ทานยากเนอะบางคนบอกทานยาก
ใช่ ไม่ชอบทานสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ แต่มันคือยาค่ะ
ค่ะลองเอามาทานกับกาแฟดู
เรามาค่ะปรับเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
ไม่แน่นะคุณอาจจะติดใจเลยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลองได้เลยค่ะ
<chuckles>
<laughs> ลองจะนอนหลับไหมเนี่ยวันเนี้ย
นั่นน่ะสิคะแล้วเป็นรายการสุดท้ายด้วยนะคะคือแบบว่าโอ้โหแต่ว่าเชื่อว่า เราต้องทำเพื่อคุณผู้ชมนะคะอันนี้เราพูดแบบว่าตาวิงวิงมากเลยนะคะเราทำเพื่อคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะลองชิมให้ดูว่า
<laughs> ค่ะ
เฮ้ยมัน กลิ่นเขาไม่เหมือนมากเลยนะคะคือมัน อันนี้อร่อยมากค่ะ อันนี้อร่อยมากอันนี้แนะนำเลยนะคุณผู้ชม กาแฟกระชาย
ขาว
กระชายขาวนะคะเอาไปทำที่บ้านได้เลยนะคะหรือว่าหาซื้อก็มาซื้อที่ร้านพี่จ๋านี่แหละ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
จะได้รู้เลยว่า อร่อยจริงๆนะคะเพราะว่า
<laughs>
เราได้ชิมเวอร์ชันนี้คืออาจจะเป็นเพราะว่าด้วยส่วนตัวกิ๊บเป็นคนชอบทานชอบดื่มกระชายอยู่แล้ว
อ๋อค่ะอืม
น้ำกระชายที่เป็นแบบว่าคั้นที่บ้านเขาคั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่อันเนี้ย คือรู้เลยว่ามันละเอียดกว่ามันนุ่มกว่าเพราะว่าบ้านกิ๊กอาจจะยังไม่ได้ คั้นหลายรอบเท่าของพี่จ๋าอันนี้คืออร่อยจริงๆนะคะแนะนำเลยคุณผู้ชมกระชายเราทำยังไงนะคะเราเอาไป
ค่ะ เอาไปล้างขูดเปลือกด้านนอกออกนะคะล้างหลายๆรอบหน่อยไม่ให้มันมีเศษดินเศษอะไรสักนิดก็ไม่ได้
ต้ม ค่ะ เอาไปปั่น
แล้วก็ไปปั่น
ค่ะ
ปั่นละเอียด แล้วเอามากรองค่ะ กรองประมาณสัก4-5 ครั้งกรองกับผ้าขาวบางเนี่ยแหละค่ะ
โห ค่ะโอเคนะคะก็จะได้เป็นน้ำกระชายตรงนี้
ได้ตัวกระชายแล้วก็มา ผสมกับน้ำผึ้งก็ได้มะนาวก็ได้แล้วแต่ชอบ
ผสม อร่อยมากเลย
เนาะอร่อยเนาะพี่ก็ชอบ
ใช่อันนี้อร่อยมากเลยแนะนำเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ผ่านไป3แล้วอย่างสุดท้ายโอ้โหมะพร้าว
ยังไม่สุดท้ายสิคะสุดท้ายแล้วยังเออสุดท้ายแล้วขอโทษ
สุดท้ายแล้วโอ้โหไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> อยากจะทำอีกเยอะๆเลยใช่
อยากทำอีกเยอะๆใช่ไหมเพราะหนูก็ไม่อยากให้พี่จ๋ากลับเหมือนกันหนูก็ชิมไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยคนเดียว 4แก้วเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ ค่ะคือน้ำมะพร้าวก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ก็เอามาขูดขูดแล้วก็น้ำใส่ปกติเลย แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยเพราะว่าเราจะได้ความหวานจากน้ำมะพร้าวอยู่แล้ว
อ๋อใช่เพราะตัวมะพร้าวเองเขาจะหวาน
เขาจะหวานอยู่แล้วค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
แต่ถ้าชอบหวานก็สามารถใส่น้ำผึ้งนิดนึงได้ค่ะ
โอ้มันก็ได้เลยค่ะมันก็จะมีความแบบว่าหวานจากน้ำผึ้งคือหวานน้ำผึ้งกับหวานน้ำตาลไม่เหมือนกันเนาะ
ใส่ไหมคะ ค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหนูเปิดให้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่
ขออนุญาต ขออนุญาตคนนะคะ
หลายคน ชื่นชอบเพราะว่าเคยเห็นอยู่นะคะว่าบางคนคือเป็น คนที่ชอบทานมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห เราต้องเอาเนื้อมะพร้าวออกใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะเอามาแต่งหน้า
แต่งหน้า ดูสวยงาม
โอเคกิ๊กก็จะทำการใส่น้ำแข็งนะคะ
เหมือนเดิมนะคะสกัดเอสเปรสโซ่1ช็อต
นี่นะคะทำได้ง่ายๆไม่ยากค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญคือคุณจะสามารถ
ค่ะง่าย
ดื่มอะไรที่คุณชอบแล้วก็สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพไปด้วยในตัวได้นะคะอันนี้คือบางคนเนี่ยทานกาแฟโอเวอร์โดส <laughs> ต่อ1วันคือทานกาแฟเยอะเกินไปนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถลดปริมาณกาแฟลงด้วยรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะมันจะมีความแปลกใหม่มันจะไม่ใช่กาแฟเพียวแต่ว่าจะทำให้เราได้ รสชาติของความเป็นกาแฟสำหรับคนรักสุขภาพเพราะมันมีกลิ่นผลไม้น้ำผลไม้เข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ
ค่ะ พร้อมนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเทเอสเปรสโซ่ลงไป1ช็อตนะคะ
ค่ะ
นี่เราก็ได้กาแฟมะพร้าวแล้วก็แต่งหน้าด้วยเนื้อมะพร้าวนิดนึง จะได้ดูน่ารับประทาน
ดูน่ารักดูแบบโอ้น่าทานมากเลย
นี่ค่ะชิมเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะ โอ้โห เนื้อมะพร้าวเน้นๆเลยนะคะเนี่ย สุดยอดมากเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะสำหรับของพี่จ๋าเองเนี่ยคือ พี่จ๋าได้ มีการแบบว่าลองผิดลองถูกมาก่อนไหมคะในการที่ทำอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาไหม
ตรงนี้เวลาใช้ไม่มากค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เราก็จับผลไม้ที่เรา เจอบ่อยๆในท้องตลาดอยู่แล้ว แล้วก็มาลองผสมผสานดู
ค่ะ
ก็จะได้รสชาติที่ อร่อย
ใช่ไหมคะแล้วเราก็ได้รับกระแสตอบรับจากลูกค้าดีไหมคะ
ใช่ อยาก ใช่ค่ะดีค่ะดีมาก
อันไหนขายดีที่สุดถามงี้ดีกว่า
กาแฟส้มค่ะ
กาแฟส้มขายดีที่สุด
ค่ะรองลงมาก็เป็นกระแชกาแฟกระชาย
มาแรงในช่วงนี้
ใช่ค่ะมาแรง
<laughs> ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือเราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่า
ค่ะ
สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะคะสิ่งที่แบบว่าเราทานในชีวิตประจำวันแต่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันสามารถเอามาผสมกันได้แล้วอร่อยขนาดนี้
สามารถ ค่ะ
ก็จะได้เห็นจากที่ร้านพี่จ๋า
ค่ะ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเวลาจะหมดแล้วแป๊บเดียวผ่านไปไวมากเลยเนาะ
โอ้ใช่ค่ะอยากจะทำให้ดูอีกเยอะๆเลยแต่เวลามีน้อยมาก
โอ้โห ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะติดตามต่อเดี๋ยวให้พี่จ๋านะคะทิ้งช่องทางไว้หน่อยดีกว่าว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะติดต่อนะคะผ่านพี่จ๋าเองหรือว่าจะมาซื้อของจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาติดตามได้ที่ไหนมีช่องทางไหนในการขายบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะร้าน อยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
อืมกระทรวงวัฒนธรรม
อยู่ ใช่อยู่ตรงรัชดานี่เองนะคะอยู่ตรงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ
อา
สามารถแวะเวียนมาชิมหรือว่ามาทดลองสูตรต่างๆได้นะคะ
อา
ทางร้านยินดีแนะนำค่ะ
โอเคค่ะสุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่อะไรนะคือเราได้มีโอกาสอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันเราก็เดินผ่านไปผ่านกันไปผ่านกันมาแล้วเราก็ได้มีโอกาสชิมของเขาเนี่ยหลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าตัวที่โดนใจของเราเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่สามารถนำมาชูได้เลยนะคะคือเป็นจุดเด่นอย่างเช่นเรื่องของ
<chuckles> ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
Coffee Fruit เนี่ยนะคะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ในอนาคตด้วยนะคะแล้วตอนนี้ก็ in trend มากเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่จ๋านะคะคุณพัชรินทร์พงษ์ชวีนะคะเจ้าของแบรนด์คิดดีคาเฟ่ขอบพระคุณค่ะ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะอีกหนึ่งช่องทางในการที่เราจะนำเอาของใกล้ตัวนะคะมาคิดแล้วก็ทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆนะคะแล้วก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มได้นะคะหรือบางคนที่
ค่ะ
ฉันไม่ได้ต้องการรายได้หรือว่าฉันไม่ได้หวังว่าจะทำไปขายใหญ่โตหรือว่าต้องการที่จะแบบโอ้โหเปิดร้านเป็นแบรนด์ขนาดนั้นแค่ทำทานเองในครัวเรือนนะคะหรือว่าอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็สามารถดูตรงนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียได้เลยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการศิลป์สร้างทางอาชีพก็หมดลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่เก่าเวลาเดิมเลยค่ะ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา30 นาทีวันนี้กุ๊กกิ๊กและพี่จ๋าจากแบรนด์คิดดีคาเฟ่ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ